หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับ
เพิ่มผลผลิต
กับรายการข่าวชาวทุ่งวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้ครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำประจำนะทุกวี่ทุกวันเลยนะเจอกันนะไม่มีวันหยุดนะครับ นะยกเว้นว่าจะมีธุระปะปังไปค้างอ้างแรมที่ไหนต่อที่ไหนกันบ้างนั้นก็ขอบ้างนานๆทีเนาะนะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่ในพื้นที่ตลอดเราก็จะได้เจอกันตลอดอย่างนี้นี่แหละนะครับนะหรือไม่ก็โน่นแหละลมหมอนนอนเสือนั่นแหละ <laughs> นะพักผ่อนร่างกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะเข้าอู่ซ่อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะอันนั้นก็อาจจะขอบ้างแหละนะครับนะ กับเรื่องราวข่าวคราวของเรานะครับนะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนำมาเสนอกันนะครับโดยการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรการันตีคุณภาพและความคุ้มค่าด้วยแหล่งแม่ปุ๋ยเกรดพรีเมียมระดับโลกเลยนะเติมเต็มด้วยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม 100% นะผลิตโดยนวัตกรรมการผลิตอันทันสมัยจากประเทศเยอรมันนี่นะเดินหน้าก้าวเข้าสู่ปีที่ 100นะครับ1ศตวรรษนะจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่พ.ศ. 2469 มาจนถึงปัจจุบันนะครับสู่ความยั่งยืนนะในการนำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องเกษตรกร ด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรดีๆเหล่านี้เป็นปุ๋ยคุณภาพสูง หลากหลายสูตรนะเป็นปุ๋ยเต็มเม็ดเป็นปุ๋ยเต็มสูตรเป็นปุ๋ยเต็มกระสอบ no filler ในกระสอบนะเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่มีสารเติมเต็มนะใส่ไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรนะหลากหลายสูตรเลยนะครับนะแต่ละสูตรนะก็ช่วยในการเพาะปลูกนะสำหรับพืชทุกชนิดนะครับนะเร่งต้นเร่งใบขยายขนาดใบเพิ่มความเขียวสร้างความสมบูรณ์ให้กับลำต้นและใบนะครับสร้างรากสร้างใบแตกยอดแตกใบสะสมอาหารบำรุงผลผลิตสะสมอาหารสร้างดอกดอกแข็งแรงเพิ่มการติดผลผลสมบูรณ์เพิ่มความหวานเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแป้งสร้างน้ำตาลขยายผลผลิตนะครับนะ เป็นปุ๋ยที่พี่น้องเกษตรกรไว้วางใจมายาวนานนะครับต้นพืชชอบนะพี่น้องเกษตรกรยกนิ้วให้เลยกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าข้าวเต็มนาขายได้ราคาดีมันสำปะหลังหัวยักษ์ยักษ์หัวใหญ่ๆไร่อ้อยได้ความหวานเพิ่มขึ้นผลไม้ลูกโตรสชาติดีขายได้ราคาดีเอาปุ๋ยตราหัวคนป่าไปใช้หัวคนป่าสัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิบอินซอย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ 099 002 4999 099 002 4999 กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าโดยบริษัทยิบอินซอย วันนี้นำรายการมาพบกันตรงกับ วันอังคารที่ 24 เดือนธันวาคมนะปีพุทธศักราช 2567 นะอีกอาทิตย์เดียวนะ7 วันก็หมดปีแล้วท่านผู้ฟังนะครับนะ ใกล้จะผ่านไปอีกปีหนึ่งแล้ว นะชีวิตก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับนะก็หลายคนก็เขาก็บอกว่านะไม่เป็นไรไม่ต้องไปหวังอะไรมากมายให้มันรอดผ่านปีนี้ไปได้อีกปีหนึ่งก็เอาแล้วนะครับส่วนปีหน้าไม่รู้ว่าจะแย่กว่าปีนี้หรือเปล่า นะก็ต้องสู้ก็ต้องทนกันต่อไปแล้วเนาะ นะอ่ะเอาให้รอดปีนี้กันก่อนก็แล้วกันอีก7 วันฮึบฮึบ เรื่องราวข่าวคราวของเรานะครับนะช่วงนี้นี่ก็สำนักข่าวต่างๆก็ให้ความสนใจในเรื่องของการสมัครรับเลือกตั้งนะท้องถิ่นนะของแต่ละจังหวัดทั่วประเทศนะทั้งนายกอบจ.ทั้งสจ.นะครับ หลายที่ก็เลือกไปแล้วนะครับ ในส่วนของนายกอบจ.นะครับนะแต่ก็มีบางที่นะครับนะที่เลือก ในช่วงนี้นะครับปีหน้าเนี่ยนะก็ประมาณสัก เดือนกุมภามั้งนะก็จะได้เลือกตั้งท้องถิ่นกัน นะครับนะ ของ Uttaradit นี่ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับนายกอบจ.Uttaradit นะครับหมายเลข1คุณชัยสิริสุภรักษ์จินดานะอดีตนายกนะก็ได้ไป 95,268 คะแนน นะครับก็ทิ้งห่างคู่แข่งทั้งสองท่านนะไม่ว่าจะเป็นอดีตรองผู้ว่านะครับนะหรือว่าจะเป็นป๋าโปรยนะครับ วงการสื่อเขาเรียกป๋าโปรยนะป๋าโปรย นะก็ผ่านไปอีกหนึ่งจังหวัดนะในส่วนของนายกอบจ.นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวก็เตรียมเลือกสจ.กันต่อไปนะครับนะสุโขทัยก็เช่นกันสุโขทัยนี่ก็ตะวันนี่ก็ไปสมัครกันคึกคักเลย นะครับส่วนของสจ.นะครับนะ รักใครชอบใครก็ว่ากันไปนะ ส่วนการเมืองระดับชาติระดับประเทศท่านผู้ฟังครับอันนี้นี่ก็ ไปดูหน่อยที่ว่า มีข่าวออกมาเนี่ย ไอ้ว้าแดงที่มันปั๊มยาบ้านะเข้ามาขายบ้านเราเนี่ยนะครับ มันเข้ามาตั้งฐานนะล้ำมาในดินแดนของเราแล้วเราก็ให้เวลาไปเดือนหนึ่ง นะ ให้ออกไปนะครับก็รู้สึกว่า deadline เนี่ยมันจะเป็นวันที่18ที่ผ่านมานะ จนถึงตอนนี้นี่มันก็ยังไม่ออกไปไหนนะครับ มันก็เหมือนกับไอ้คำขาดของเราที่ยื่นไปเนี่ยไร้ความหมายสำหรับมันเลยนะ แล้วยังไงอ่ะเราทำยังไงอ่ะ เชื่อว่าขุนทหารเองนี่ก็คันไม้คันมือแย่แล้วเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องเอาการเมืองเข้าไปนำนะครับการพูดคุยการเจรจานะคนไทยเราก็อยากจะลุ้นเหมือนกันนะอยากที่จะให้กองทัพนะผลักดันนะสั่งสอนบ้างนะครับ ไอ้กลุ่มอื่นๆจะได้เนาะจะได้ไม่ต้องมาห้าวมาหารอะไรอย่างนี้อีกนะครับนะ เหมือนกับ ไล่มันออกไปแล้วก็ข่มกลุ่มอื่นๆเอาไว้ด้วย นะอย่าฮึกเหิมกับกองทัพไทยนะคนไทยเรานี่ก็หลายคนนะครับนะก็เชื่อว่าก็รู้สึกอย่างนี้อยากที่จะให้ออก action บ้างนะครับ ส่วนทางด้านการเมืองนี่รัฐมนตรีกลาโหมบอกไม่มีครับสงครามเนี่ย ไทยกับว้าแดงเนี่ย นะแล้วก็จวกกับพวกปั่นกระแสจุดไฟนั่นซะอย่างนั้นอีกนะครับนะไปฟังกันหน่อย อันนี้ที่กระทรวงกลาโหมเนี่ยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมกล่าวถึงการแก้ไขปัญหาพื้นที่พิพาทชายแดนไทยเมียนมาซึ่งอยู่ในกลุ่มอิทธิพล ของพวกว้า ในภูมิธรรมก็บอกว่าวันนี้มีการพูดคุยในที่ประชุมสภากลาโหมแล้วก็ได้เห็นเอกสารทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องเขตแดนทั้งพื้นที่หนองหลวงและก็พื้นที่ดอยหัวม้าที่มีปัญหา ดังนั้นการแก้ไขปัญหาเรายืนยันตามหลักการไม่ยอมให้อธิปไตยโดนรุกล้ำและจะรักษาเอาไว้อย่างเด็ดขาดซึ่งทางฝ่ายทหารได้ให้ความมั่นใจเรามีกำลังพลที่พร้อมในการรักษาอธิปไตยและการผลักดันออกไปทั้งนี้ไม่มีประโยชน์อะไรที่กลุ่มว้าจะมารุกรานเราที่ผ่านมาก็ไม่มีการกระทบกระทั่งหรือรุกรานไม่เคยเกิดขึ้นเมื่อถามว่าปัญหากลุ่มว้าเราต้องคุยกับหลายฝ่ายใช่หรือเปล่าคุณภูมิธรรมก็บอกว่า คุยกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทุกระดับซึ่งเป็นไปในแนวทางที่ดีนะที่ดำเนินการมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่บอกว่ารบกันแล้วฆ่ากันแล้วไม่จริงทั้งนั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะต้องถามประชาชนในพื้นที่เขาก็จะรู้ว่าเขาไม่อยากมีสงครามแต่แน่นอนว่ากองทัพก็ต้องยืนยันในการรักษาพื้นที่ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันจุดไหนที่ล่วงล้ำในพื้นที่ที่คิดว่าเป็นของเราก็ผลักดันหรือเจรจาถือเป็นการหาทางออกที่ดีที่สุดเพราะการดำรงอยู่ของแต่ละฝ่ายในพื้นที่ก็ต้องพึ่งพากัน นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องไปพึ่งพาอะไรว้าแดงพวกนี้นะเดินฟังแล้ว อ่ะก็นี่ก็เป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เขานะครับข้อมูลเขาเยอะกว่าเรา นะแล้วชาวบ้านชาวช่องก็อยากที่จะสั่งสอนมันนะครับ <laughs> ใช่ป่ะ อยากจะดูแล้วหน่อยนะครับว่ารบจริงๆแล้วเนี่ยนะ ศักยภาพเนี่ยของเรานี่จะขนาดไหนอาวุธเราพร้อมอยู่แล้วพร้อมกว่าตั้งขนาดไหนนะครับไม่ต้องอะไรมากเขาบินไปบินโฉบเล่นๆทำอะไรโซนิกบอมซะหน่อยนะครับยังไม่ต้องไปอะไรมากนะ ดูปฏิกิริยากันหน่อยเจรจาก็เจรจาไปนะครับ ข่มเราก็ต้องข่มเขาไว้บ้างนะเนาะนะครับเหนือกว่านะกลัวอะไรล่ะเนาะ เนี่ยหลายคนก็คิดอย่างนี้ <laughs> อ่ะแต่ก็ยังว่าแหละนะครับเรื่องของการ รบนะครับ ตำราพิชัยสงครามนะก็มีหลายกลยุทธ์หลายกลวิธีที่จะเอาชนะ บรรลุเป้าหมายได้โดยไม่ต้องออกแรงรบนะอันนี้ก็มีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องชายแดนเหมือนกันนะครับชายแดนเมียนมานะครับนะนี่ก็ อหิวาตกโรคก็ระบาดอยู่ฝั่งโน้นนะครับนะแล้วก็ทำท่าจะแลบๆมาฝั่งเราซะด้วยนะ โอ้โหมันทิ้งขยะทิ้งสิ่งปฏิกูลอะไรอยู่ริมแม่น้ำอ่ะ มันจะไปเหลืออะไรล่ะนะนุฟัง นะครับนะนี่ก็ตอนนี้เราปิดชายแดนแล้วนะครับ1 เดือน เพื่อจะสกัดนะโรคอหิวาตกโรคนี้ที่ศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมในคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมก็กล่าวภายหลังการประชุมสภากลาโหมครั้งสุดท้ายประจำปี 2567 ถึงกรณีที่ปรากฏข่าวการระบาดของโรคอหิวาตกโรค ในประเทศเมียนมาใกล้ๆชายแดนจังหวัดตากของประเทศไทยนะก็ได้มีการให้หน่วยทหารในพื้นที่ลงไปดูแลประชาชนแล้วก็ มีการตั้งจุดกักกันโรคนะครับคุณภูมิธรรมเขาก็บอกว่าเรื่องนี้ กระทรวงกลาโหมกองทัพแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ร่วมมือกันดูแลสถานการณ์ในพื้นที่โดยการปิดกั้นบริเวณชายแดนอย่างเข้มข้นยิ่งขึ้น รวมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกฝ่ายได้รับทราบถึงความอันตรายของอหิวาตกโรคมีการแจกถุงมือและหน้ากากอนามัยเพื่อรักษาความสะอาดและรักษาสุขอนามัยในการดำเนินการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใน1เดือนนี้ ได้ประกาศขอความร่วมมือว่าอาจต้องปิดชายแดนชั่วคราวเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการระบาดของโรค เนื้อข่าวบอกว่าอาจจะปิดนะครับแต่ว่าพาดหัวข่าวบอกว่าสั่งปิดนะ เอายังไงกัน <laughs> เอายังไง <laughs> พาดหัวข่าวบอกสั่งปิดชายแดน1เดือนนะครับอ่านไปอ่านมาเนื้อข่าวบอกว่าอาจจะนะครับ ขอความร่วมมืออาจ จะต้องปิดเนี่ย ตกลงตอนนี้ปิดยังน่าจะยังเนาะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงจะปิดเร็วๆนี้แหละอะไรแบบนี้นะครับนะ ดูกันต่อไปก็แล้วกันใครไม่ได้มีอะไรจำเป็นก็อย่าเพิ่งไปทางนั้นนะครับ ตำรวจไซเบอร์เร่งแก้กฎหมายค่ายมือถือแล้วก็ธนาคารต้องร่วมกันรับผิดชอบถ้าหากว่าประชาชนที่เป็นลูกค้าเนี่ยถูกมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน นี่ก็ ตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนของกฤษฎีกาอยู่ในเรื่องของสภาของอะไรพวกนี้นะครับที่ออกเป็นกฎหมายนะ ในส่วนของตำรวจเองเนี่ยเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับไอ้เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อยากที่จะให้มีกฎหมายตรงนี้เหมือนกันนะ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เปิดเผยถึงกรณีที่สิงคโปร์เขาบังคับใช้กฎหมาย ให้ธนาคารและค่ายมือถือร่วมรับผิดชอบหากลูกค้าถูกหลอกผ่านช่องทางออนไลน์นำมาสู่ข้อเรียกร้องให้ประเทศไทยดำเนินรอยตามนั้นเขาบอกว่าในไทยเราเนี่ยนะ มีการดำเนินการในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะโดยหากเทียบมาตรการของไทยกับสิงคโปร์ถือว่าใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าอาจมีบางมาตรการนะที่ไม่ชัดเจนอย่างในเรื่องของการ ป้องกันกรณีบัญชีกับโทรศัพท์ซึ่งประเทศไทยเรามีการกำหนดเหตุอันควรสงสัยสำหรับสถาบันการเงินเอาไว้19ข้อเช่น บัญชีที่มีการโอนเงินเข้าและออกที่มีมูลค่าน้อยในระยะสั้นหลายครั้งก่อนที่จะมีการโอนยอดเงินสูงออกจากบัญชีดังกล่าวไปทันที บัญชีที่มีปริมาณการโอนเงินเข้าออกจำนวนมากในเวลาอันรวดเร็วประมาณแบบนี้นะที่เขามีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ การประชุมคณะกรรมการเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสถาบันการเงินได้เสนอเพิ่มอีก1ข้อแล้วก็ทางตำรวจก็เสนอเพิ่มอีก1ข้อคือ พฤติกรรมต้องสงสัยเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะ โดยทางสถาบันการเงินได้รับเรื่องไปพิจารณาซึ่งพฤติกรรมก็ต้องสงสัยแล้วเนี่ยทางสถาบันการเงินธนาคารก็ใช้อำนาจนะตามมาตรา 6 แห่งพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ระงับธุรกรรมไว้ก่อน 7 วันเพื่อทำการตรวจสอบซึ่งอันนี้จะใกล้เคียงกับมาตรการที่สิงคโปร์มีส่วนมาตรการในเรื่องของความรับผิดชอบ ประเทศไทยมีกฎหมายหลายฉบับที่สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกับสิงคโปร์ทันทียกเว้นฉบับที่3เรื่องธนาคารและผู้ให้บริการโทรศัพท์ต้องร่วมรับผิด ของเราเนี่ยนะมีนะกำหนดหน้าที่ให้ธนาคารและก็ผู้ให้บริการโทรคมนาคมอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีการกำหนดบทลงโทษซึ่งในส่วนนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยและกสทช.สามารถออกกฎเพิ่มเติมได้ ขึ้นอยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่า นะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยหลายอย่างมีหลายอย่างมันอาจจะกระทบบ้างอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเพื่อป้องกันเป็นการป้องกันนะ อย่างเช่นการโอนเงินไปอีกบัญชีหนึ่งเนี่ยนะครับ ปลายทางอันนั้นยังไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมอะไรต่อได้เช่นจะโอนต่อไปหรือว่าจะถอนเงินออกมาเลยอันนี้ยังให้ทำไม่ได้อาจจะหน่วงเวลาเอาไว้บ้างนะครับนะจะกี่ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่เนาะ นะครับนะเผื่อว่าคนที่เขากำลังโดนหลอกอยู่เนี่ยเขาจะได้เอะใจก็จะได้อายัดบัญชีได้ทันนะครับนะเงินเขาก็จะได้ไม่ต้องถูกโอนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยจะได้ตามได้ง่ายๆเนี่ย นะอะไรแบบนี้นะครับก็หลายมาตรการนะที่จะทำได้เนาะนะแต่ก็อาจจะกระทบกับภาคธุรกิจอะไรต่างๆนานาพวกนี้ด้วยนะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยโอนทีเนี่ยเป็นวันนะใช่ไหม นะครับ กว่าที่จะเอาออกมาใช้ได้นะท่านผู้ฟัง แล้วก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วถ้าช้าสักหน่อย 4-5 ชั่วโมงก็คงจะไม่เป็นอะไรมั้งเนาะ ส่วนเรื่องของการขึ้นค่าแรงค่าจ้าง400 บาทนะครับ วันนี้นี่ก็เขาก็มีการประชุมกันคณะกรรมการค่าจ้างไตรภาคีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลนะ วันนี้เข้าประชุมกันเสร็จ 6:30 นตอนเย็น กรรมการฝ่ายลูกจ้างเนี่ยนายวีรสุขแก้วบุญปันเนี่ยก็กล่าวสั้นๆบอกว่าที่ประชุมมีมติเป็นเอกสาร ให้มีการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทนะแต่ไม่เท่ากันทั้งประเทศนะแนวนะบอกแล้วอะ ยากนะจะให้เท่ากันทั่วประเทศเนี่ยยากนะ นู่นแหละส่วนใหญ่เขาก็จะให้ อะไรอะจังหวัดที่มีโรงงานเยอะๆอะไรพวกนั้นนะครับ ทั้งๆที่จังหวัดอื่นก็ซื้อมาม่าราคาเท่ากันใช่ไหมน้ำมันพืชนะเอามาทอดไข่กินเนี่ยมันก็ขวดหนึ่งก็เท่ากันนะราคาเท่ากันนะค่าใช้จ่ายอ่ะ แต่ว่ารายได้ค่าแรงเนี่ยกลับไม่เท่ากันแล้วก็โรงงานอะไรพวกนั้นนะต่างด้าวอ่ะ เท่าไหร่ล่ะเพราะนั้นผลมันไม่ตกอยู่กับต่างด้าวในวันละ400เนี่ย นะครับมันจำเป็นต้องขนาดนั้นไหมล่ะนะครับ นะคนไทยแท้ๆนะที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่มีโรงงานเยอะๆเนี่ยได้วันละ300กว่าแต่ว่าต่างด้าวที่อยู่ในจังหวัดที่มีโรงงานเยอะๆได้400อ่ะมันสมควรไหมมันไม่สมควรหรอกนะครับนะ เขาบอกว่าสรุปแล้วไม่เท่ากันทั้งประเทศเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวปลัดกระทรวงแรงงานก็จะเป็นผู้แถลงในส่วนลูกจ้างดีใจมากและตนเองก็ถือว่าดีใจที่สุดในโลกอ๋อเหรอ <laughs> อันนี้ฝ่ายลูกจ้างนะเขาบอกว่าลูกจ้างเนี่ยคงจะดีใจประมาณนี้แหละเนาะ เพราะเขาเนี่ยโอ้ดีใจที่สุดในโลกเลยอันนี้คือตัวแทนในส่วนของฝ่ายลูกจ้างนะคุณวีรสุขแก้วบุญปันเขาบอกว่าเขาดีใจนะครับ อ้าวส่วนรายละเอียดอะไรจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะครับก็ติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะ อ่ะใกล้ปีใหม่แล้วนะครับนะหลายที่ก็คงจะเตรียมสถานที่นะครับประดับไฟกระพริบเตรียมปาร์ตี้อะไรพวกนี้เนาะนะครับนะสร้างสีสัน อันนี้นี่ก็คนขับรถ Uber นะครับรับจ้างไรเดอร์นี่นะเอาไฟมาประดับรถเก๋ง หวังจะดึงดูดลูกค้าครับโดนตำรวจปรับ 1,500 <laughs> เขาบอกว่ามันผิดกฎหมายโอ้ยสวยแท้ๆอันนี้ที่ งานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิตนะครับผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมา สั่งการให้เชิญตัวนายสุพัฒน์มาพบพนักงานสอบสวนมาเปรียบเทียบปรับ ข้อหาดัดแปลงแก้ไขไฟปรับ 1,000 นะข้ออีกข้อหนึ่ง อุปกรณ์ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดอีก500รวม2กระทงครับ 1,500 บาทนะอันนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่30พฤศจิกามีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยผู้ใช้ TikTok คนหนึ่ง ก็ได้ถ่ายคลิปรถยนต์ประดับตกแต่งด้วยเขากวางเรนเดียร์จมูกกวางเรนเดียร์แล้วก็ไฟกระพริบระยิบระยับ ขับอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็บนทางยกระดับโทเวลด้วยนะ ทางตำรวจจราจรเนี่ยศูนย์ควบคุมที่วิภาวดีรังสิตก็ตรวจสอบก็พบว่าคลิปที่เผยแพร่เนี่ยมียอดคนดูตั้ง12ล้านวิวแชร์กันไปกว่า 200,000 ครั้งก็สืบไปสืบมาทราบตัวผู้ขับขี่และรถยนต์คันนี้ ก็เลยเชิญเจ้าของมาปรับซะเลย นายสุพัฒน์ให้การบอกว่าได้ประดับไฟคริสต์มาสเพื่อให้เข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยตัวเองพร้อมกับกลุ่มเพื่อนเนื่องจากเขาขับรถ Uber นะครับ ก็เหมือนกับแท็กซี่นั่นแหละนะแต่ว่าใครจะเรียกใช้ก็เข้าไปในแอปนะครับแล้วก็เรียกเอานะครับก็ประดับเพื่อจะดึงดูดลูกค้าให้ขึ้นรถ เจ้าหน้าที่ก็ปรับเสร็จก็บอกว่าเนี่ยมันผิดกฎหมายแล้วก็ไปเตือนเพื่อนๆด้วยนะ เอาออกเสียไม่งั้นเดี๋ยวจะเรียกมาปรับคนละ 1,500 1,500